สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม พศ 2566 กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะสำหรับกราฟทองค่ะเนื่องจากกราฟทองนะตัวตรงนี้นะต้องบอกว่าอยู่แนวต้าน month แนวต้าน week นะคะ แต่ว่ายัง sideway อยู่นะคะทุกท่าน ตอนนี้กราฟทองยัง sideway อยู่ค่ะนะต้องบอกว่าอยู่โซนแนวต้านเลยค่ะ3 high นี้นะคะ 1 2 3 นะคะ และตอนนี้เป็น high ที่ 3 ค่ะ high ที่ 3 ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาก็ยังอยู่ที่โซนแนวต้านนะ ยังไม่ได้บอกว่าขึ้นต่อหรือลงต่อ เพราะตอนนี้กราฟทองลักษณะคือ sideway time frame day วันนี้จบเป็นแท่งแดงค่ะนะคะ มีแรง sell นะ เดี๋ยวเราจะ sell ไปหาที่ sell เพราะตอนนี้อยู่ area แนวรับ H4 ในส่วนของ area แนวรับ H4 นะคะ แบบนะอยู่บนและล่างอยู่กรอบอยู่นะคะ ต้องถือว่าอยู่กรอบค่ะ กรอบบนและล่าง แต่ลักษณะของแท่งเทียนมีการบีบกันนะคะ ลักษณะของแท่งเทียนมีการบีบกัน แต่กราฟยังวิ่งอยู่ในกรอบบนและล่าง ยังไม่หลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้ากราฟทองหลุดราคา 1970 ลงไปก็คือโอเค นั่นก็คือเลือกเปลี่ยนเป็นเทรนลงนะคะ แต่ว่าถ้ากราฟทองยืนเหนือราคา 2,010 นะคะ ขึ้นไปก็ยังถือว่าเป็นเทรนขึ้นอยู่นะคะ ลักษณะของกราฟทองตอนนี้คือมีการบีบค่ะ เป็นบีบนะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ และบีบกำลังจะเลือกทางแล้วนะคะ น่าจะรอเฟด เฟดจะมีพรุ่งนี้ หรือว่าวันนี้จะวิ่งก่อนไม่แน่ใจ ค่ะเฟดมีพรุ่งนี้ค่ะ วันพุธนะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็คือ Nonfarm สัปดาห์นี้น่าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าชี้ทางของกราฟทองได้ดี ช่วงนี้โค้ชแพมแนะนำว่าได้กำไรเก็บนะคะ ได้กำไรเก็บนะคะ ไม่น่าถือเพราะว่ามันโยกไปและโยกมา จะทำให้เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะกราฟทองค่ะนะคะ เมื่อวานลงมาแนวรับก็บินกลับค่ะ บินกลับขึ้นไม่ได้ ก็ทุบลงมาใหม่นะคะ ลงมาแนวรับบินกลับ บินกลับแล้วก็บินกว่าสูงกว่า high เดิม เพราะ high เดิมอยู่นะคะ โซนข้างล่างโซนนี้นะคะอ่ะ high เดิมนี่คือตรงนี้ high เดิมของเมื่อวานตรงนี้ แต่ว่าก็สร้าง high ใหม่ตรงนี้ พอสร้าง high ใหม่ธรรมชาติของการสร้าง high ใหม่มันต้องสร้างถูกปะคะมันต้องสร้างแบบถ้ามันเป็น pattern การขึ้นมันจะโยกแล้วก็ขึ้นแบบนี้ แต่น้องก็ไม่ใช่การโยกค่ะ แต่ว่าน้องเลือกที่จะทุบลงมาเลย เรียกว่า sideway เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้วิ่งเป็นเทรนยังไม่ได้เปลี่ยนทาง ยังไม่ได้เป็นไปตามนะคะ รูปแบบใด ๆ เพราะว่ากราฟทอง sideway นะคะอ่ะคำว่า sideway การเล่น sideway ก็คือนะคะ sell บนนะ sell บนสุดแล้วก็ buy ล่างสุด แต่ว่าคราวนี้มัน sideway อยู่สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันจะเลือกทางนะคะ ถามว่าวันนี้เล่นอะไรโค้ชแพมก็ยังจะมอง sell เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะหาที่ sell เนาะก็นี่ให้กราฟวิ่งมาก่อนนะคะอ่ะเชิญเลยลูก ขอรอชัดๆ แล้วค่อยจัดงามๆอีกรอบหนึ่งจริงๆโค้ชแพมก็นะคะมองว่า high เดิม จริง ๆ ไม่ควรถึง high บนนะคะ high บนนี่แปลกละนะโค้ชแพมให้เป็นโซนละกันยังถือว่าให้น้องอยู่โซนนี้ ถ้าวันนี้จะลงน้องอาจจะมาโซนนี้แล้วก็เลือกฝั่งลงนะคะ หมายถึงว่าอาจจะมีการโยกขึ้นมาบ้าง แต่ว่าโค้ชแพมจะไม่ชี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราจะเลือกฝั่ง sell ก็รอให้กราฟเข้าโซน แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้า sell นะคะ ถ้ากราฟจะลงนะ วันนี้ถ้ามาแค่จุดแรกก็จะมีโอกาสลงได้ดี แต่ว่าถ้านะคะมาจุดแรกแล้วทะลุไปจุด 2 อันนั้นก็นะคะเป็นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องอ่านกราฟหน้างานเนาะต้องวิเคราะห์เราต้องวางแผนหน้างานอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของแนวรับวันนี้นะคะ เนื่องจากราคาล่างๆเนี่ยมาบ่อยแล้วนะคะ ก็วางแนวรับล่างเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะยัง sideway ต่อหรือว่าจะเลือกที่จะนะคะทางขึ้นหรือทางลงนะ วันนี้โค้ชแพมก็ยังเชียร์ฝั่ง sell เหมือนเดิมก็หาจุดเข้า sell นะคะ วางแผนการเทรดไว้รอจนกว่ากราฟจะชัดเจน นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันนะคะ เวลาเข้าเทรดแล้วให้มีแผนคิดในใจนะคะ จุดเข้าทำกำไรจุดนี้ ถ้าเข้าจุดนี้ถ้าใช่กราฟต้องเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด ถ้าไม่ใช่แล้วนะคะ หาจุดยอมแล้วหาจังหวะเข้าทำกำไรใหม่นะคะ อันนี้ก็นะคะสำหรับ VIP ใหม่ต้องศึกษาแล้วก็ต้องวางแผนช่วงนี้กราฟมัน sideway มันอาจจะแบบโยกบนโยกล่างนะคะ ดังนั้นก็หาจุดได้เปรียบที่สุดในเรื่องของการเทรดนะคะ ก็รอนะคะวิธีการเทรดรอเทคนิคการเทรดรอระบบการเทรดรอแท่งเทียนนะคะ แล้วก็รอเวลาเทรดด้วยไม่ต้องเฝ้ากราฟมากเฝ้าแล้วมันอยากจะเข้านะคะ ก็รอดูกราฟสัก 10 นาทีก่อนจบชั่วโมงนะคะ ให้เข้าโซนกันให้เข้าโซนแนวต้าน แล้วก็รอให้กราฟบอกว่าจะลงเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป sell ถ้ายังไม่ใช่ก็นั่งชมไปก่อน คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอให้ท่านนะคะ มีความสุขสนุกกับการเป็นเทรดเดอร์ มีกำไรในทุกๆวัน